สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกครั้งวันนี้วันอังคารที่ 25 เดือนมกราคม พศ 2565 นะครับ เผลอแป๊บเดียว ครับจะหมดเดือนแรกของปีปฏิทินใหม่แล้วนะฮะ 2565 นะครับ จะสิ้นเดือนกันอีกแล้ว วันนี้ข่าวสารของสโมสรรักของเราเรือใบสีฟ้าก็มีมาให้อัปเดตกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางนักเตะของเรือใบเรานะครับที่มีมาอัปเดต 2 คนทั้งเลียมดีแลบแล้วก็ดาวรุ่งอีกหนึ่งคนอย่างโจชัววิลสันเอสแบรนนะครับที่มีมาอัปเดตในเรื่องของอาการบาดเจ็บและอัปเดตนะความคืบหน้าต่างๆนะฮะก็เดี๋ยวเอามาฝากกันแล้วกันในวันนี้ ส่วนเรื่องของเชื่อมโยงตลาดซื้อขายนักเตะ วันนี้ก็มีมาเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้เชื่อมโยงแบบโอ้โหมาที่ซิตี้ 100% แต่ก็เป็นนักเตะที่เราเคยมีข่าวและเกี่ยวพันกันนะฮะทั้งดูซานวลาโฮวิชทั้งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ทั้งดิคเคนไรซ์นะครับรวมไปถึงจูเลียนอาวาเรสด้วยวันนี้มีมาให้อัปเดตกันครบถ้วนทุกคนเลยนะที่พูดไปนะฮะนี่ก็เป็นอัปเดตข่าวสารประจำวันในวันนี้ที่ผมจะนำมาพูดแล้วก็มาเล่าให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ฮะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเอง ไปเริ่มเลยดีกว่า ครับกับข่าวสารแรกประจำวันนี้เป็นความเคลื่อนไหวแล้วกันนะฮะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะไม่มีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเป็น สัปดาห์พักผ่อน เรียกว่าเป็นสัปดาห์พักเบรกหนีหนาวแล้วกันของพรีเมียร์ลีกเรานะครับก็นักเตะเนี่ยก็จะมีเวลาได้พักผ่อนนะกับครอบครัวนะฮะก็นี่เลยเอาภาพมาฝากกันแล้วกันสำหรับนักเตะเรือใบสีฟ้าบางคนที่มีมาอัปเดตแล้วว่าเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับกับครอบครัวอย่างนี่เลยฮะเควินเดอบรอยของเรา ไปกับครอบครัวไปกับภรรยานะฮะแล้วก็ลูกนะครับรู้สึกว่าจะไปที่มาลดีฟนะครับไปพักผ่อน ร่างกายไปพักผ่อนจิตใจให้ เรียกว่ามีความอิ่มเอมบ้างนะในช่วงวันพักผ่อนเพราะว่านักเตะเนี่ยต้องบอกว่า มีช่วงพักที่น้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ปกติใช่ไหมวันที่ไม่มีแข่งเนี่ยพวกเขาก็จะฝึกซ้อมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เดินทางไปเที่ยวไหนไกลนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยเป็น1อาทิตย์เกือบ2อาทิตย์เต็มๆเลยที่พวกเขาจะไม่มีโปรแกรมนะในการเรียกว่าลงเตะนะครับแต่ว่าก็พอใกล้ๆถึงวันที่จะ เรียกว่าอาทิตย์ที่จะมีทำการแข่งขันเนี่ยนะครับอย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยก็อาจจะต้องกลับไปที่สโมสรและเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการฝึกซ้อมก่อนจะ เจอกับทางฟูลแลมเนาะในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ใน FA คัพรอบ 4 นั่นเองนะครับก็ขอให้นักเตะทุกคนนะที่ไปเที่ยวพักผ่อนมีความสุขแล้วกันแล้วก็ระวังเรื่องโควิด -19 กันด้วย นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไปนะครับคือทางอิลคายกุโดฮานนะฮะตอนนี้อยู่ที่ลอสแองเจลิสนะครับประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองก็ไปพักผ่อนหย่อนใจนั่นแหละนะครับกับทางน่าจะเป็นกับทางแฟนของเขานะฮะแต่ว่าก็ เป็นห่วงเรื่องโควิดเหมือนกันนะเพราะว่าอเมริกาก็ มีคนติดโควิดแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับพี่อิลคายของเรานะครับกลับมาจะได้ไม่ติดโควิดนะแล้วก็มาช่วยทีมได้ รูเบน ดิอาสนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าไปที่ไหนนะครับไม่ได้มี detail ลงเอาไว้แต่ว่าก็เหมือนจะไปพักผ่อนนั่นแหละ นะครับนักเตะแต่ละคนก็เชื่อว่า จะใช้เวลาในช่วงอาทิตย์เกือบ2อาทิตย์นี้เนี่ยนะในการพักผ่อน relax ร่างกายจิตใจให้กลับมาสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับในเรื่องของสภาพจิตใจเชื่อว่ากลับมารอบนี้น่าจะสดใสสดชื่นกันทุกๆคนเลยถ้าไม่ติดโควิด กลับมานะครับก็นั่นแหละนะฮะเป็นช่วงพักของพวกเขาก็ขอให้เขามีความสุขแล้วกันไปอัปเดตข่าวสาร detail ข่าวหลักประจำวันนี้นะฮะเริ่มกันด้วยนักเตะซิตี้ของเราอย่างเจ้าหนุ่มคนนี้เลียมดีแลปนะฮะล่าสุดแมนซิตี้นะกางแผนแล้วสำหรับเลียมดีแลปนะฮะในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลว่ามีแผนงานจะ จัดสรรเนี่ยให้กับนักเตะคนนี้อย่างไรบ้าง นะครับตามข้อมูลการรายงานของทางไซมอนบาสคอฟกี้นะเป็นผู้สื่อข่าวสายแมนเชสเตอร์ซิตี้ของทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยได้วางแผนที่จะนำเลียมดีแลปกลับมาใช้งานแล้วก็ให้โอกาสอีกครั้งในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล นะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานว่าซิตี้กำลังวางแผนที่จะให้ดีแลปนะครับกลับมาฟิตอีกครั้งในการลงแข่งขันในชุด เล็กของซิตี้นะในชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเช่นเดียวกับการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยแล้วก็มุ่งมั่นนะให้นักเตะดาวรุ่งรายนี้เนี่ยมีส่วนร่วมกับทีมนะทีมชุดใหญ่ในช่วงฤดูกาลที่เหลืออยู่ แมนซิตี้เนี่ยจะพบกับฟูลแลมนะฮะใน FA คัพรอบ 4 ที่กำลังจะมาถึงในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันที่ 5 นั่นเองนะฮะกับฟูลแลมทีมจากแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นเกมที่เลียมดีแลปเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสนะครับหลังจากหายเจ็บกลับมาเนี่ยแต่ทางสื่อเขาบอกว่าอาจจะเร็วเกินไปในแง่ของการฟื้นตัวของผู้เล่นนะครับจากอาการบาดเจ็บก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะได้ลงหรือเปล่านะฮะแต่อย่างไรก็ตามดีแลปเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเนื่องจากสโมสรเนี่ยอยู่ในช่วงพักเบรกนะครับฤดูหนาวเนี่ย2 สัปดาห์กองหน้า รายนี้นะฮะของซิตี้เนี่ยอาจจะมีเวลาเพียงพอในการเร่งนะฟื้นฟูสภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยให้กลับมาฟิตสมบูรณ์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการแข่งขัน FA คัพกับฟูลแลมในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ให้ทันนั่นเองนะต้องรอรุ้นเอาใจช่วยให้เจ้าหนูดีแลบนะครับฟื้นฟูนะฝึกซ้อมเรียกความฟิตให้ได้เร็วที่สุดนะถ้าทันเนี่ยก็อาจจะได้เห็นเขาลงนะฮะใส่เสื้อสีฟ้านะครับในการแข่งขัน FA ครับรอบ 4 กับฟูลแลมก็เป็นได้ เอาใจช่วยดีแลบกันเยอะๆนะฮะ อีกหนึ่งคนวันนี้ที่มีมาอัปเดตกันนะครับอาจจะไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่เป็นข่าวร้ายของเจ้าหนูดาวรุ่งคนนี้อย่างโจชัววิลสันเอสแบรนด์ นะครับล่าสุดมีอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นใน ถ้วยอย่างพรีเมียร์ลีก2นะครับกับทางทีมเยาวชนนั่นเองก็เป็นนัดที่ผ่านมาเจอกับเชลซี นะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยโดนเปลี่ยนออกนะครับในนาทีที่16นะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนั่นเองก็ขอให้ น้อง ไม่เจ็บหนักแล้วกันนะฮะยังอายุน้อยอยู่ก็น่าจะ recovery ร่างกายฟื้นฟูร่างกายได้เร็ว ถ้าไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่รุนแรงนะฮะก็ขอให้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็กลับมาฝึกซ้อมนะครับอนาคตเนี่ย มีรออยู่แล้วนะครับเพราะว่าได้โอกาสกับวีคอม นะในลีกคัพเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีเตะตาแฟนๆบอลเตะตาทางทีมงานสตาฟโค้ชซิตี้อยู่แล้วนะครับเป็นที่พูดถึงอยู่แล้วนะแบ็กซ้ายดาวรุ่งรายนี้ผมเชื่อว่ามีอนาคตในถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับแต่ก็เรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะฮะแล้วก็ขอให้กลับฟื้นฟูร่างกายมาได้เร็วๆแล้วกันสำหรับโจชัววิลสันเอสแบรนด์นะครับ ไปที่ข่าวซื้อขายกันบ้างนะฮะวันนี้มีเชื่อมโยงนะแต่อาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกับซิตี้เราแบบ 100% แต่มันก็เกี่ยวพันเนื่องจากนักเตะทั้ง3เนี่ยเป็นข่าวกับซิตี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของทางดูซานวลาโฮวิชนะครับจากทางฟาบริซิโอโรมาโนแล้วก็หลายๆสื่อเลยนะฮะเมื่อคืนนะครับมีสื่อมีการรายงานนะว่ามีสื่อจำนวนหนึ่งเลยจากอิตาลีเนี่ยรายงานว่าเป้าหมายของแมนซิตี้คนหนึ่งอย่างดูซานวลาโฮวิชเนี่ยกำลังจะย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสนั่นเองนะครับแล้วก็มีการรายงานมาจากสื่อ tier หนึ่งนักข่าว tier หนึ่งอย่างฟาบริซิโอโรมาโนด้วยเกี่ยวกับเรื่องของดูซานวลาโฮวิชนะครับโรมาโนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในไม่อีกกี่ชั่วโมงข้างหน้าเพื่อเซ็นสัญญากับวลาโฮวิชทันทีการเจรจานั้นยังดำเนินต่อไปตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนักเตะนะนั่นคือดูซานวลาโฮวิชเองด้วยในกรณีที่หากดูซานเนี่ยเข้าร่วมกับยูเวนตุสนะฮะกองหน้า ของทางยูเวนตุสอย่างอาวาโรโมราต้าเนี่ยจะเป็นตัวเลือกสำหรับบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งหลังมีข่าวเชื่อมโยงกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ โอกาสของโมราต้าในการย้ายไปเล่นในถิ่นคัมป์นูเนี่ย ก็ตอนนี้ยังเปิดกว้างอยู่นะครับที่จะเข้าร่วมกับบาร์เซโลนาหากวลาโฮวิชย้ายร่วมทัพม้าลายจริงๆนะครับโรมาโน่ก็ออกมายืนยันเองนะฮะว่าตอนนี้ยูเวนตุสก็จริงจังนะแล้วก็ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการด้วยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วฮะตอนนี้ที่ยูเวนตุสนะทีมดังจากอิตาลีกำลังเดินเครื่องเร่งดีลของฟลาโฮวิชให้ได้มาในตลาดมกราคมนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้ารอไปถึงช่วงซัมเมอร์บอกเลยว่ามีหลายทีมที่รุมจับจ้องยื้อแย่งยื้อยุดฉุดกระชากวลาโฮวิชแน่นอนนะครับถ้าตัดหน้าได้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นงานที่ง่ายกว่าถึงแม้ว่าอาจจะต้องเสียค่าตัวที่มันสูงกว่าแต่ก็ไม่ได้มีการแข่งขันที่สูงในช่วงซัมเมอร์เท่ากับตอนนี้นะครับก็ต้องรอดูท่าทีแล้วกันนะว่าทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับวลาโฮวิชนะอย่างแมนซิตี้อย่าง ทาง เชลซีนะครับอย่างอาร์เซนอลหรือว่าทีมอื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยนามเนี่ยเขาจะมี ปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะครับเมื่อรู้ข่าวว่ายูเวนตุสนั้นต้องการเซ็นสัญญากับวลาโฮวิชในตลาดนี้เลยนะครับโรมาโน่ก็ยืนยันเองด้วยนะฮะจะมีการเข้ามาแข่งขันกันหรือเปล่าเลยในทันทีนะอย่างอาร์เซนอลเนี่ยที่มีข่าวหนักๆนะครับถ้ารู้ข่าวนี้อาจจะแบบโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบปิดดีลต้องรีบเจรจาด้วย นะครับก็จะส่งผลชิ่งนะกับหลายๆทีมที่เล็งเขาไว้อยู่นะในตัวของดูซานวลาโฮวิชนั่นเองซิตี้เองเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงมานะครับแต่ว่าวลาโฮวิชเองอาจจะไม่ใช่ เป้าหมายอันดับแรกของซิตี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้า หากซิตี้รู้ว่าเนี่ยยูเวนตุสนะมีความ ต้องการอยากจะได้ตัวเขาจริงๆแล้ว อยู่ดีมีข่าวซิตี้แบบ ยอมไม่ได้กระโจนลงไปเล่นด้วยแสดงว่าอ่ะ วลาโฮวิชอาจจะเป็นแข้งเป้าหมายอันดับหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีข่าวตรงนั้นเลยกับทางซิตี้นะครับแค่มีข่าวกับวลาโฮวิชกับทางยูเวนตุสเท่านั้นเอง ครับคนต่อมาเป็นทางเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นข่าว แบบว่า ตรงมาที่ซิตี้เรา 100% ขนาดนั้นแต่ว่ามาจากทางตำนานของทีมเราที่ตอนนี้ก็ทำงานให้กับสโมสรด้วยนะครับก็คือชอนโกเตอร์นะครับก็เขาเองเนี่ย เรียกว่าได้ ทวิตนะฮะในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขานะครับเกี่ยวกับ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์เขาบอกว่าเขาเนี่ย สนิทกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครอบครัวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มากนะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยกำลังพูดเรียกว่าหว่านล้อม ไกล่เกลี่ยนะครับโน้มน้าวให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ครอบครัวเนี่ยย้ายมาเล่นให้กับซิตี้ให้ได้ นะครับ เขาเองเนี่ยนะฮะไปตอบนะครับ ทวิตนะในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเรื่องเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะมีแฟนบอลคนหนึ่งไปถามเขาแบบขอความการันตีหน่อยนะว่าชอนช่วยการันตีหน่อยว่าซัมเมอร์หน้าเนี่ยเออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยจะย้ายมาที่แมนซิตี้ใช่ไหมนะครับชอนโกเตอร์เนี่ยก็ไปตอบว่า we are so close นะ I'm doing my best ก็คือ พวกเราเนี่ยใกล้แล้วแหละเนี่ยที่จะทำได้ นะครับแบบว่าใกล้แล้วแหละที่จะหว่านล้อมให้เขามาลงเรือได้นะแล้วผมก็ทำที่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่รู้นะฮะว่าพูดจริงพูดหลอกอะไรยังไง นะฮะ <laughs> แต่ว่าเขาเองเนี่ยเขาก็เคยออกมาพูดเหมือนกันนะว่าเขาจะ ถ้าเขาสามารถทำอะไรได้เกี่ยวกับดีลของเออร์ลิง ฮาแลนด์ให้มาลงเอยกับซิตี้ได้เนี่ยเขาก็จะทำนะแม้กระทั่งไปพูดกับ เพื่อนเพื่อนของเขาอย่าง พ่อของฮาแลนด์นะก็คืออาร์ฟอิงเก้ใช่ไหมที่เคยร่วมทัพซิตี้ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะทำเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่า เขาเนี่ยนะได้ทำจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าเท่าที่เขาพิมพ์มาเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะที่เขาอาจจะมีการพูดคุยกัน กับทางอาร์ฟอิงเก้เองกับทางฮาแลนด์เองนะครับพูดถึงโอกาสที่จะย้ายมาซิตี้นะว่ามันดีอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้หว่านล้อมต่างๆนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเชื่อเถอะว่า ไม่ว่าใครจะหว่านล้อมยังไงนะสุดท้ายแล้วการตัดสินใจก็อยู่ที่ครอบครัวของนักเตะแล้วก็ตัวนักเตะเองว่าจะ ลงเอยกับทีมไหนรวมไปถึงข้อเสนอของแต่ละทีมเนี่ยมันเย้ายวนใจฮาแลนด์แค่ไหนรวมไปถึงมิโนไลโอล่าซูเปอร์เอเจนต์ของเขาเองด้วยนะครับที่อาจจะเป็นตัวการหลักเลยที่กำหนดชะตากรรมในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับก็อันนี้อาจจะมีส่งผลในเรื่องของ ความคิดนะครับแล้วก็การประมวลผลในการเลือกสโมสรนั่นแหละนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ส่งผลแบบ 100% 100% เต็มนะสำหรับ การโน้มน้าวของชอนโกเตอร์นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในการทำเพื่อสโมสรของเขาที่เขารักนะอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ เอามาฝากกัน คนต่อมานะฮะเป็นทางเดค l นไรซ์นะครับก็เป็นการรายงานนะครับอย่าง จากสื่ออย่างเว็บไซต์อย่าง c l e l e t นะครับ and Hughes นะครับของ West Ham เขาบอกว่าทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะเปิดศึกแย่งเดค l นไรซ์กับทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า นะครับเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยมีความกังวลว่าจะต้องเปิดสงครามนะครับการเงินมูลค่า 120 ล้านปอนด์กับแมนซิตี้เพื่อซื้อเดค l นไรซ์มีการเน้นย้ำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตระหนักเกี่ยวกับความชื่นชอบนะฮะของเป๊ป กัวร์ดิโอลาต่อเดค l นไรซ์เป็นอย่างมากโดยแข้งทีมชาติอังกฤษอย่างเดค l นไรซ์เองก็ดูเหมือนจะชื่นชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เบาเช่นเดียวกันในขณะที่แมนยูเนี่ยนะฮะมีความต้องการในดีลของสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับ นะฮะ อยู่แล้วนะครับเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่มีปัญหาของทีมก็ว่าได้แต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยมองกลับมาก็มีความจำเป็นเช่นกันในตำแหน่งนี้เนื่องด้วยเฟร์นันดินโญ่ก็ใกล้ที่จะหมดสัญญาแล้วนะครับอาจจะต้องหาคนมาทดแทนในตำแหน่งของเขานั่นเองโรดี้เองโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้เป็นตัวหลักของทัพเรือใบสีฟ้าแบบไม่ต้องสงสัยก็จริงนะครับแต่การได้มิดฟิลด์ตัวรับในตำแหน่งเดียวกับเขาเนี่ยมันอยู่ในฟอร์ม คนที่อยู่ในฟอร์มที่พีคด้วยเนี่ยมาเป็นคู่แข่งเพื่อขับเคลื่อนฟอร์มการเล่นเนี่ย แล้วก็สร้างการแข่งขันในทีมเนี่ยก็อาจจะส่งผลดีต่อทีมนะฮะมองเป็นภาพกว้างในส่งผลดีต่อทีมอย่างแน่นอนเพราะว่าจะเกิดการแข่งขันกันเกิดขึ้นในตำแหน่ง นะฮะแต่ เป็นที่คาดการณ์ว่าหากเดแคนไรซ์นั้นค่าตัวสูงจนเกินไปเนี่ยซิตี้เองอาจจะต้องยอมถอยครับเพราะว่าดีลที่สำคัญที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็คือการปิดดีลกองหน้าอาชีพตัวเป้าให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็เงินส่วนมากเนี่ย ที่ขายเฟรานได้นะฮะแล้วก็ต่างๆเนี่ยกำไรที่มีเงินโควต้าที่มีต้องใช้เนี่ยอาจจะต้องไปทุ่มกับเรื่องกองหน้าซะส่วนมากนั่นเองนะครับสำหรับเดแคนไรซ์ก็ผมว่าซิตี้และเป๊ปเนี่ยชื่นชอบสนใจจริงแหละแต่ว่าต้องดูด้วยค่าตัวมันจะสูงเวอร์ขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเราเองไม่สามารถที่จะทุ่ม100 ล้าน100 ล้าน2ซัมเมอร์ได้หรอกนะครับเพราะว่าซัมเมอร์ที่แล้วเราทุ่มซื้อกรีลิชมา100 ล้านนะจะให้มาทุ่ม120ซื้อเดแคนไรซ์อีกไหนจะซื้อกองหน้าซื้อแบ็กซ้ายอีกนะครับโอ้โหมันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าท้ายสุดแล้ว <laughs> เวสต์แฮมจะเรียกค่าตัวเดแคนไรซ์เท่าไหร่ นะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของทางจูเลียน อาร์วาเรสนะครับก็มีการรายงานมาจากทางร็อบดอสันของ ESPN นะครับกล่าวว่าจูเลียน อาร์วาเรสเนี่ยจะไม่ย้ายมาที่เอติฮัดสเตเดียมจนกว่าจะถึง ฤดูกาลหน้า นะครับเร็วที่สุดคือฤดูกาลหน้าเลยนะแล้วก็เขาเนี่ยจะได้รับการพิจารณาให้มาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะในช่วง ฤดูกาลหน้านั่นเอง ทางร็อบดอสันเนี่ยเขากล่าวเสริมว่า ทางจูเลียน อาร์วาเรสเนี่ยจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลหน้าแต่น่าจะไม่เปลี่ยนแผนการที่พวกเขาเนี่ยนะจะสรรหากองหน้าตัวเป้าอาชีพที่เข้ามาทดแทนตำแหน่งของกุลในซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอนนะครับเขาการันตีเลยว่าจูเลียน อาร์วาเรสที่ซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ซื้อมาเพื่อแทนกุลนะครับไม่ได้เป็นดีลเอามาแทนในกองหน้าตัวเป้าที่เรากำลังสรรหาอยู่ที่มีข่าวกับฮาแลนด์ราโฮวิชเนี่ยไม่ใช่นะเป็นแค่ตัวรุกคนหนึ่งที่ทีมนั้นซื้อเข้ามาเพื่อดูอนาคตซื้ออนาคตเข้ามาเนื่องจาก หลายๆสื่ออย่างแซมลีอย่างที่ผมรายงานไป เขาบอกว่าซิตี้เองก็ยังไม่การันตีเหมือนกันว่าจะเสียตัวรุกคนไหนหรือเปล่าในทีมออกไปในตลาดซัมเมอร์หน้านะอย่างมาเรสอย่างสเตอร์ลิงที่ยังไม่ได้ต่อสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยและสัญญาใกล้จะหมดแล้วก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับการซื้ออัลวาเรสเข้ามาเนี่ยอาจจะมาทดแทนนะครับกันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้นะครับถ้าหากเสียสเตอร์ลิงไปจริงๆเสียใครคนหนึ่งในแนวรุกไปเนี่ยก็อัลวาเรสก็อาจจะพร้อมขึ้นมาทดแทนเลยนะในส่วนตรงนั้นแล้วเราก็เพิ่งเสียเฟรานตอเรสไปด้วยในส่วนของแนวรุกนั่นเอง นะครับแล้วก็มีความคิดเห็นจากแฟนบอลหลายๆคนซิตี้นะบอกว่า มันเร็วไปหรือเปล่าสำหรับอัลวาเรสนะในการขึ้นมาชุดใหญ่ ของซิตี้ในฤดูกาลหน้าเลยนะครับแต่ส่วนตัวเองเนี่ยผมคิดว่า ไม่เร็วไปนะครับอายุอานามเนี่ยก็ไล่เลี่ยใกล้เคียงกับทางเฟรานตอเรสแล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาในลีกอาร์เจนตินาประมาณนึงแล้วนะตอนนี้ก็นำเป็นดาวซัลโวคว้าแชมป์นู่นนั่นนี่ในลีกอาร์เจนมาแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองแชมป์ที่อาเกโรไม่เคยได้แชมป์ที่คาร์ลอสเตเวสรุ่นพี่ร่วมชาติของเขาไม่เคยได้ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้เนี่ย ก็ได้หมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นแข้งคนหนึ่งอายุน้อยคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในลีกอาร์เจนตินาบ้านเกิดของตัวเอง นะครับก็ไม่เร็วไปหรอกนะสำหรับผมผมคิดว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยมาซ้อมกับชุดใหญ่ได้เลยแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ลงสนามได้เลยสำหรับจูเลียน อัลวาเรสนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens ของตาวันนี้หมดลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย